สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางเสีย เอารถไปเจิมเด้อพี่น้อง โชเฟอร์ซิ่งขนาดได้พี่น้อง ซิ่งซิ่ง โชเฟอร์หมวกแดงนี่ ซิ่งยังขนาด รถเพิ่นก็สูงสูงปานขี่ช้างเอารถ เฮ็ดเทิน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 ไปอยู่ <laughs> สิไปอันนี่ละวัดอยู่ใกล้ๆ นี่จ้ะวัดหลวงปู่อยู่ใกล้ๆนี่ละนี่ละ บ่ไกลจากบ้านคุณยายส่งดอก เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วหมดแล้ว เอารถมาเจิมวันนี้เอารถมาเจิม วัดแล้ว โอ้ยโอ้ยมาสิ โอ้ย
ตีกันนะแทรกเตอร์ตัว รถไถอ่ะ
มาแล้วจ้าถึงวัดแล้ว ถึงวัดหลวงปู่แล้วจ้าเอาห่มๆเลยยาย เออ
เรากุฏิเล่าหุ่นแล้ว
นี่ล่ะ
บ่ไปอีกเรากุฏิเล่า
นี่ละห่มนี่ละ ห่มนี่ละ เออ โอ้โอ้ขาข่อยเดียวเด้อ ขาสูงคักเบิ่งรถเพิ่นเด้อนี่ล่ะรถไปเอาไปรับรถเมื่อวานนี่คันนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยขี่ดีคัก เอาหลวงปู่คือใส่กุญแจ ฮะ ไปเอิ้นเพิ่นแม่ยาย นี่คือบริเวณวัดหลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่อยู่ไส เพิ่นอยู่บ่ พาชมวัดหลวงปู่ เดี๋ยวชมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอ้อมไป เขาเจ้าตากเขาเต็มอยู่เป็นตากเขาในวัด พามาชมวัดหลวงปู่จ้า เอารถมาเจิม ท้าวเวสสุวรรณ ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะ หลวงปู่สร้างเยอะเลย ไปเข้าทางไหนดี เดี๋ยวไปหาหลวงปู่ก่อน เข้าทางไหน เข้าทางนี้
อยู่ทางไทยนี่มันดูแล้วอยู่ไปก็ไม่มีสง่าราศีที่มันเป็นพวกนิโกไป
มันดำมันโดนแดดเลย
นะเดี๋ยวนี้ผิวเรา
หลวงปู่
นะแอปแดงค่ะ
ไม่ได้ผมจะให้ไม่ผมจีวรมันจะดูคืนถ้าไม่คือไม่เป็นไรนะ
อะไรนะหลวงปู่
เนี่ยผมไม่ผมจีวรก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
มันเป็นตามสภาพมันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้คืออันอาจารย์ตื่นทำเนี่ย
ไหน
กระถูเนี่ย
ไม่จำถึงมาที่หลังหลวงปู่
นั่นแหละ
ปู่มาก่อน
จ้ะ
หลวงปู่ล็อกบ้านแต่ว่างัน
กระโถนมาก่อน
ไม่แกอันงับเฉยเฉย
ไม่หรอก กลัวหมาเข้า
อ๋อ เราต้องเอาไปตั้งทางใดจังเฮาจังสิได้อยู่ทางหน้า
อ้าวยังทางนี้ไม่ได้ทางหน้าเหรอ เนี่ย เห็นนี่นะ
เห็นเจ้าว่าค่ะนะเจ้าก็
เห็นปะ
เห็น
เห็นเจ้า
เคยเห็นหลวงปู่ด้วย
มาหน้าตาเฮ้ยหน้าตาดีกว่าเขา
สวยขึ้น
นี่ ยิ่งอายุมากมันจะไปทางแม่นะ
เอาก็ลูกแม่เนาะ
ตอนต้นมันก่อนที่มันออกไปยาวๆนี่จะก็มันอ้วนขึ้นหน้ามันจะอุไปตรงทางแม่
เป็นเชรวย เสียงระฆัง
ฮะ
เสียงระฆัง หลวงปู่สิไปกฐินใสค่ะ
วัดบึงโป่ง 3:30
อ๋อน้องคือโป่งน้องคือโป่งพูดที่เฮาไปอันนั้น อันที่เลยหนองโคบานไปที่เฮาไปเต้นนั่นหมอลำน่ะ
นั่นตอบถูก
อืม
แล้วเอาคันนี้ไปล่ะ
หลวงปู่ยุงมันหลายแท้
แล้ววิ่งตรงคันนี้ไปมันก็ไม่ไกลนะ
จ้าบ่ไกลแป๊บเดียว
แบบนี้เลย ยุงมันมีเพราะอะไรอ่ะมันต้อนรับคนต่างประเทศนะ
ต้องให้
โอ้ขนาดน้องมันกัดมันก็ได้รับก็ได้นอน
ฝรั่ง นี่มียุงไหมถามจริง
ไม่มีค่ะ
ทำไมเมืองเขาไม่มียุงใช่ไหม
พามาดามเอารถมาเจิม
มันหนาวค่ะ
ตอนนี้หนาวไหม
เดี๋ยวอีก จักหน่อยก็จะหิมะลงแล้ว
จ้า เอารถไปเจิม เอาคือบ่เฮ็ดอันห่ม
เพื่อนให้เอาไป
เอารถไปเจิมแล้วจ้าหนักบ่ รถใหม่สีแดงถือจะแพงก็เอาแดงไว้ก่อน มาดามเบิ่งรถกับคนผสมกันเด้พี่น้อง รถกับคันใหญ่ใหญ่ รถกับคนไม่สมกันเลย
เอาละ
ตรงก่อน
ให้ตรงๆหน่อย
ตึม
แต่ไม่เป็นพักลมไป
น้ำมนต์ถึกหัว ดูหลวงปู่เจิมรถ หลวงปู่เจิมรถ เฮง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 ขับขี่ปลอดภัย เดี๋ยวได้ป้ายทะเบียนมากอะซื้อ เนาะ จะถ่ายยังไงเนี่ย คำคูณ คำคูณโศกหมาน คำคูณโศกหมานนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะ มาดาม ขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะ เอารถมาหาหลวงปู่ ให้หลวงปู่เจิมให้ นะพี่น้อง วัดเพิ่น อัน นี่เด้นี่ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่หลาย เพิ่นกะสิ อันนี้สร้างหยังน้อนี่ สร้างพระประธานละวะนี่ นี่ อันนี้เพิ่นก็มาตากข้าวในวัดคือดีแท้ มีหม่องตากข้าว เนาะ วัดบ่ไกลจากบ้านคุณยายสมดอก นี่ก็จะเป็นหอระฆัง หอระฆังนะจ๊ะ ทางพุ้นประตูออกทางตะเวนออก ญาติโยมเพิ่นมาตากข้าวในวัด ตากในวัดนี่แหละแห้งดี เพราะว่าปูนฮ้อน คราวเดียวก็แห้ง เนาะ ตัดภาพมาตรงที่หลวงปู่เจิมรถ ให้หลานสาวคนสวย มาดามบ้านนา มาดามเขียว มาดามบ้านนา <laughs> บ่อยากออกแดด นั่งถ่ารถ ยืดยืดยืด เราต้องใส่หน้าผากนำบ่ ยาย
ดอก ถืกน้ำมนต์แล้วก็แล้ว
เด้ บ่ใส่เด้
ถืกน้ำมนต์แล้วก็สิส่วงสิโชคดี ซื้อแล้วบ่
ซื้อใบหนึ่งมื้อวานนี่ อยู่อัน ซื้ออยู่อันบ้านยายเก๋
เขามาขาย
เพิ่นมาขายพอดี รถมอเตอร์ไซค์อันลอตเตอรี่ มาขายพอดี
ท่านได้มีเวลาซื้อ
เจ็บปากยิ้มแฮงบ่ได้ปากแตก อันนี้ประตูทางตะเวนตก อันพุ้นประตูทางตะเวนออก พาชมอีกก่อน พาชม เอียงเขาเอิ้นบูรณสถาน วัดเนาะ เขาเอิ้นวัดเนาะพี่น้องแม่นบ่ เขาเอิ้นวัด มื้อนี้พาละลงจากไร่แล้วกะพาหลานมา เอารถมาเจิมจ้า ก็จะมีอะไรสวยๆให้ชมอยู่เด้ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้า แนวพาชม หัวพญานาค ศาลตายาย กราบนมัสการนะจ๊ะ เก็บภาพไปให้เพื่อนๆเบิ่ง กลับไปก็จะไปทำงานเย็บผ้าเหมือนเดิม วัดนี้ก็สิอยู่บ่ไกลจากบ้าน คุณยายส้มหวานพาเพลินปานใดดอกเด้อ ประมาณครึ่งกิโลนี่ล่ะ อุ้ย ว่านงาช้างเพิ่น งามเนาะ งามงามงาม ว่านงาช้าง แล้วก็มีอันนี้นำเด้ ต้นวาสนา มีอันเอียงนี่ ฟ้าทะลายโจรด้วย อันนี้ก็จะเป็นชวนชม ชวนชม ป๊าด เหง้าใหญ่แท้ เหง้าใหญ่เลย เหง้าบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย ต้นวาสนาก็สวยนะจ๊ะ กะสิพาชม นี่ก็จะเป็นข้างในวัด ในศาลา ในศาลาเวลามีบุญกฐินผ้าป่าเพิ่นก็สิมาในนี่ ทำพิธีอยู่ในศาลานี่เนาะ อุ้ย ต้นวาสนาออกแม่แพร่ลูกคืองามแท้ สิมาขอหลวงปู่กันนะ เนี่ย สิมาขอหลวงปู่ก่อน ออกแม่แพร่ลูกบักหลายเลย งามพร้อม นี่ก็จะเป็นชวนชม แต่ว่าคุณยายสมปลูกต้นอันนี้บ่ได้ ชวนชม ชวนชมปลูกไม่ได้เลยจ้ะ ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้ว เพิ่นเจิมให้แล้ว ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้ว กับเพิ่นกำลังสิแล้ว เพิ่นเอาเชือกผูกคอรถ โอ้ หลวงปู่ โอ้ย รถก็ได้ หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> เอาเชือกอีหยังก็ละ สายสิญจน์ผูกคอรถนำ เพื่อที่จะได้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ ถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อน คุณหลานสาวนั่งอยู่ เสร็จละ มานั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่พู้นหลานสาว กะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้คุณยายส้มหวานพาเพลินแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ